อ่าสวัสดีนักเรียน ต่อไปบทสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือธาตุกัมมันตรังสี ธาตุกัมมันตรังสีคืออะไรก็คือธาตุที่สามารถอะไรนะนักเรียน ที่สามารถแผ่รังสีได้ ถูกไหมธาตุกัมมันตรังสีคือธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้ คือมีการเปลี่ยนแปลงอนุภาคในนิวเคลียสอาจจะเปลี่ยนแปลงจากโปรตอนหรือนิวตรอนเพราะว่านิวเคลียสประกอบด้วยอนุภาคอะไรนะ โปรตอนกับนิวตรอนโอเคสองประธาน ต่อไปเรามาดู สัญลักษณ์ ของธาตุกัมมันตรังสี ชนิดของรังสี ที่นักเรียนควรจะทราบ ตัวแรก รังสีแอลฟาสัญลักษณ์คือคล้ายตัว A อย่างเงี้ยนะ ต่อไปรังสีบีตาสัญลักษณ์คือ อ่า B มีหาง รังสีแกมมาสัญลักษณ์ ใช่เหรอ อันนี้คือสัญลักษณ์ของรังสีแกมมา ส่วนรังสีโพซิตรอน ก็คือ อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดถึงรังสีโพซิตรอนให้พูดถึงสามตัวนี้ก่อน รังสีอัลฟา ถ้าเรียนเปิดหนังสือตามครูเลยนะว่ามันเป็น รังสีอัลฟาก็คือรังสีที่ประกอบด้วยอนุภาคโปรตอน สอง นิวตรอน สองอนุภาค มีคนถามว่าอ้าวแล้วอาจารย์เราจะรู้ได้ไงว่า นิวตรอนสองก็คือหลักการหานิวตรอนก็คือ เลขมวลลบเลข อะตอมก็จะได้ นิวตรอนออกมานี่คือสัญลักษณ์ของรังสีอัลฟาเขียนได้สองแบบก็คือแบบสัญลักษณ์นี้แล้วก็สัญลักษณ์ในรูปของธาตุฮีเลียม ที่มีเลขมวลสี่เลขอะตอมสอง คุณสมบัติของรังสีแอล อำนาจในการทะลุทะลวงต่ำ สามารถเบี่ยงเบนเข้าหาขั้ว ขั้วอะไร ขั้วบวก บางคนตอบขั้วลบจ้ะอ๋อถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์ผิดเองขอโทษเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วลบของสนามไฟฟ้าได้ส่วนรังสีบีตา เขียนสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งได้ก็คือ ก็คืออิเล็กตรอน ใช่ไหมรังสีบีตาเขียนสัญลักษณ์คือตัว B B มีหางแล้วก็เขียนสัญลักษณ์อิเล็กตรอนมีเลขมวลเป็นศูนย์อิเล็กตรอนลบหนึ่งเลขเลขอะตอมลบหนึ่ง คุณสมบัติของรังสีบีตามีสมบัติเหมือน คือมีประจุไฟฟ้าเท่าไหร่ ลบหนึ่ง สามารถเบี่ยงเบนเข้าหาขั้ว บวกขั้วบวก ของของสนามไฟฟ้าได้ และคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของรังสีบีตาก็คือมีความเร็วใกล้เคียงกับความเร็วแสง ส่วนรังสีแกมมา เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นสั้นมาก สามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีประจุนักเรียนเห็นว่าไม่มีประจุ ไม่มีมวล ใดๆทั้งสิ้นสามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางได้ทุกชนิดและไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของรังสี ทั้งสามชนิด อันไหนลองทบทวนอันนี้สัญลักษณ์ของรังสี อัลฟารังสี เบต้ารังสีแกมมา ต่อไปเมื่อนักเรียนรู้จักสัญลักษณ์แล้วเราก็ต้องรู้จักครึ่งชีวิตของมัน ของธาตุกัมมันตรังสี เดี๋ยวช่วงนี้ค่อยไปตัดต่อเอาก่อนนะเพราะว่าไม่ช่วงตัวเอง เดี๋ยวที่หาโจทย์ไม่เจอ ช่วงนี้ก็อันนั้นไปก่อน
ติวเตอร์อะติวเตอร์อะเป็นไรไม่รู้ ตอนเด็กอะ
อ่ะ ครึ่งชีวิตของธาตุ ก็คือระยะเวลาที่ สารปริมาณของสารกัมมันตรังสีสลายตัวจนเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิมของปริมาณเริ่ม ครึ่งชีวิตของธาตุแล้วก็ให้นักเรียนคำนวณหา
ครึ่งชีวิตคืออะไรคะ
เสียงนะ
ร้านซื้อแว่นจากไหนครับเนี่ย
ร้านพี่โอม
<laughs>
โอ้ยเงียบๆหน่อยอาจารย์เขาว่าจะสอนแล้ว